Audio Jungle.
โรงเรียนจระเข้หินสังฆกิจวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา นครราชสีมา ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านจระเข้หิน ตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา เริ่มเปิดทำการศึกษาเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยในการก่อตั้งโรงเรียนนั้น มาจากการปรารภของพระครูสังฆกิจบุราจารย์ หรือหลวงปู่ท้าวยโสธโร มีความประสงค์ที่จะสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล เพื่อให้ลูกหลานในชุมชนได้มีโรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนจระเข้หินสังฆกิจวิทยา เป็นสถานศึกษาที่มีการบริหารงานอย่างมีศักยภาพ นำโดยนางสาวสิริรัตน์ อุปถัมภ์เกื้อกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนจระเข้หินสังฆกิจวิทยา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่พร้อมจะพัฒนา ผลักดัน และเติมเต็มความรู้ให้ผู้เรียนทุกคน พัฒนาไปอย่างมีประสิทธิภาพในทุกๆด้าน ดังคติธรรมประจำโรงเรียนที่ว่า นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ทั่วถึง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ บริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีสู่ความเป็นเลิศ เชิดชูความเป็นไทย น้อมนำสู่หลักเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบัน โรงเรียนจระเข้หินสังฆกิจวิทยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยแผนการเรียนที่เปิดสอนมีดังนี้ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้จัดวิชาเสรีให้กับนักเรียน ได้เลือกเรียนตามความสนใจของนักเรียน ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้จัดทำแผนการเรียน ให้นักเรียนได้เลือกทั้งหมด สี่ แผนการเรียน หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนช่างอุตสาหกรรม ช่างกลโรงงาน สาม แผนการเรียนศิลป์คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ สี่ แผนการเรียนศิลป์สังคม โดยโรงเรียนได้ทำความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคปักธงชัย ในการจัดการศึกษาเรียนร่วม หลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือทวิศึกษาและเครดิตแบงก์ ให้แก่ผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มีความประสงค์จะเรียนในสายอาชีพ โดยเปิดสองแผนการเรียนคือ หนึ่ง แผนช่างอุตสาหกรรม หรือช่างกลโรงงาน สอง แผนศิลป์คอมพิวเตอร์ หรือคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และได้มีการจัดทำโครงการวิชาชีพระยะสั้น ให้แก่นักเรียนที่สนใจ เช่น ทักษะการซ่อมประกอบคอม นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียน ให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม และพร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ด้วยความพร้อมในด้านต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมาย ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติ ชุมนุมหมากกระดาน ชุมนุมดนตรีไทย ชุมนุมนาฏศิลป์